บรรยากาศที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะ ที่นี่เขาได้จัดกิจกรรมกันค่ะ เป็นกิจกรรมแสดงออกถึงความจงรักภักดี เพื่อถวายกำลังใจแด่ทูลกระหม่อมอาจารย์นะคะ ในพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพกรมสมเด็จพระเทพค่ะ ณหอประชุมโรงเรียนในร้อยจปร มีนักเรียนในร้อยจปร มีศิษย์เก่าข้าราชการค่ะ ส่วนราชการในจังหวัดนครนายก และโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมกว่า 1,600 คน โดยมีพลโทไกรภพชัยพันธ์ ผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นประธานในพิธีนะคะ ครั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่
การนี้มีทูลกระหม่อม อาจารย์ สืบต่อพระปณิธานเรื่องเรียน รำส่งสอนประวัติศาสตร์ชวนจดจำ แทรกหลักธรรมให้ตัวอย่างกระจ่าง ใจ ส่งงานหนักฐานะครูผู้อุทิศ เพื่อให้ศิษย์มีอนาคต อันสด ใส ทรงปลูกฝังคุณธรรม นำจิตใจ ศิษย์เติบใหญ่เป็นคนดี มีปัญญา กว่า40ทศวรรษเนิ่นนานนั้น มุ่งสู่มันมิย่อท้อ ต่อปัญหา ยังทรงงานสืบเนื่อง ตลอดมา พระเมตตาดังนาที สีทัน ดอน ทั้งเงินเดือนราชการพระราชทานให้ มูลนิธิรับไว้ใช้งาน สอน ให้จปร.ก้าวหน้า สถาพร ทรงอาทรเพื่อสิทธิ์มีวิทยา ทูลกระหม่อมขวัญแก้วของปวงสิทธิ์ ทรงสถิตในดวงใจ ไทยทั่วลา เอกนารีแห่งสยามงามยิ่งฟ้า สายทานพระกรุณา พาชื่น ใจ ปวงข้าบาทถวายบังคม บรมนาถ น้อมศิระอาเซียนวาดนิรัตน์ใส ขอพระองค์เกษมสำราญพระหฤทัย ปราศจากทุกภัยพยาน ตราย ขอเชิญเทพทุกชั้นฟ้า มหาพรหม อำนวยพรให้ทรงสม อารมณ์หมาย ถวายพระพรพระจอมขวัญ พันนารายณ์ ปวงสิทธิ์หมาย ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ